สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่ป้าน้าอานะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับ แล้วก็ผู้ติดตามพี่เจมส์นะครับในในทุกๆช่องทางนะครับ โดยเฉพาะ ช่องทาง YouTube นะครับ stream สดนะครับพี่เจมส์มาทุกๆวันนะครับ เวลา สิบเอ็ดโมงนะครับ จนถึง สิบสองนาฬิกานะครับ พี่เจมส์ก็จะมาแนะนำนะครับรถนะครับ ที่เหมาะกับการใช้งานแต่ละประเภทนะครับ แต่ละสวนนะครับ ก็สามารถสอบถามมาได้นะครับ ว่าอยากได้รถรุ่นไหนรุ่นอะไรนะครับ พี่เจมส์ครับ อยากได้รถไปใช้งานสักมีพื้นที่สักสามไร่อย่างเงี้ยใช้งานรุ่นไหนดีอ่ะก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมพี่เจมส์นะครับ พี่เจมส์นะครับอ่าซื้อขายรถแทรกเตอร์นะครับ มือสองในช่องทาง อ่า YouTube ช่องนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดพัดลมก่อนนะ ปิดพัดลมก่อนนะครับ รู้สึกว่ามันจะพัดพัดอ่ากล้องนะครับ พัดพัดโทรศัพท์นะครับนะก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมพี่เจมส์นะครับพี่เจมส์นะครับ ร้านพูนเสมอแทรกเตอร์นะครับ สาขาสามอำเภอแกลงนะครับ จังหวัดระยองนะครับ บริการจำหน่ายนะครับ รถแทรกเตอร์มือสองนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผานมือสองโรตารี่มือสองนะครับ แล้วก็ หางตัดหญ้านะครับ โดยเฉพาะหางตัดหญ้านะครับ ขึ้นแท่นยอดขายอันดับหนึ่ง ต้องบอกว่ายอดขายอันดับหนึ่งนะ หางตัดหญ้าที่พี่เจมส์นะครับ หางตัดหญ้ามีโปรนะ มีโปรนะ เก็บเงินปลายทางนะ หางตัดหญ้านะครับ โดยเฉพาะหางเฉพาะหางตัดหญ้านะอ่าต้องบอกว่าเฉพาะหางตัดหญ้าต้องพูดให้มันชัดเจนนะครับ แล้วพี่เจมเป็นคนชัดเจนนะครับ พูดชัดเจนนะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมพี่เจมส์นะครับ ไปไหนแล้วเนาะ ไปไหนแล้วเนาะนะครับ มารับชมเมื่อกี้นี้เข้ามาหนึ่งท่านนะครับนะเข้ามาหนึ่งท่านนะครับอันเป็นเวลาปกติของพี่เจมส์นะครับ ก็จะมาประมาณสัก สิบเอ็ดโมงนะครับ จนถึงเที่ยงนะ จนถึงเที่ยงนะครับ ก็จะมาแนะนำรถนะครับ ที่มันน่าใช้นะน่าใช้ต้องบอกว่ามันน่าใช้ทุกคันนะครับ รถมือสองของพี่เจมส์นะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับนะคุณกำลังมองหารถไถนะครับนำไปใช้งานที่ไร่นะครับ ไปใช้งานที่สวนนะครับ พี่เจมส์ฝากพี่เจมส์ไว้ด้วยนะครับนะ ไปใส่กันเบิร์ดนอนะครับ พี่เจมส์ก็มาไลฟ์เวลาประหลาดนะครับนะเวลานี้กำลังทำงานกันนะครับ แต่เชื่อว่าหลายๆขั้นนะครับหรือว่าอ่า กำลังพักต้องบอกว่าเริ่มพักนะนะก็จะเริ่มพักกันนะครับ เริ่มพักทานข้าวเที่ยงกันนะ สิบเอ็ดโมงกว่าๆนี่ก็เริ่มวางมือแล้วนะครับ เตรียมนะครับ เตรียมทานข้าวเที่ยงกันนะครับ หรือว่านะครับ เกษตรกรนะครับ ว่าช่วงนี้นะช่วงนี้ก็ เสร็จแล้วนะนะครับ ก็จะเสร็จกิจประมาณสัก สิบโมง สิบเอ็ดโมงนะครับ สิบเอ็ดโมงก็จะเริ่มนั่งพักแล้วนะครับ นั่งพักแล้วหลังจากให้น้ำให้น้ำผักให้น้ำสวนนะครับ กำลังเอ๊ะกำลังมองจะมองหารถไถนะครับเอาไปใช้งานนะสักคันหนึ่งไม่รู้จะไปหาที่ไหนนะครับ ฝากพี่เจมส์ไว้ด้วยนะครับ รถไถมือสองนะครับ เช็คพร้อมใช้ให้นะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดี user นะครับหนึ่งท่านเข้ามารับชมพี่เจมส์นะวันนี้แรงมาน้อยเหลือเกินนะวันนี้นะครับมาวันนี้น้อยเหลือเกินนะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีทั้งสามท่านนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับใครเข้ามาแล้วอย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับนี่หรือว่ามันมีปุ่มกดหัวใจด้วยนะนะมันปุ่มกุ่นชอบชอบกับไม่ชอบนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับขึ้นอยู่ที่ความสะดวกนะครับว่าเออเคมีมันได้ว่าเจมกำลังมองหารถไถอยู่นะครับไม่รู้จะไปดูที่ไหนนะครับนะไปก็บอกว่าโอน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 ที่นี่ไม่มีแต่บอกว่าไม่มีนะถูกใจค่อยว่ากันถูกใจค่อยทำสัญญากันนะถูกใจค่อยซื้อขายกันนะครับดูรถตัวจริงนะครับเห็นหน้าคนขายแบบนี้นะครับเห็นหน้าร้านชัดเจนนะครับนะก่อนทำธุรกรรมด้านการเงินต่างๆนะครับพี่เจมส์ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีทั้งสี่ท่านนะครับสวัสดีนะครับพี่เจมส์อยู่นะครับอำเภอแกลงนะครับจังหวัดระยองนะครับเส้นทางไปมุ่งหน้าไปทางจันทบุรีเขาเรียกว่าสามย่านนะอำเภอแกลงนะครับ ก็เป็นแหล่งเศรษฐกิจนะครับก็มีสถานที่ท่องเที่ยวก็มีเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตกน้ำตกเขาชะเมาเอ้ยนะครับทะเลนะครับแล้วก็รีสอร์ทรีสอร์ทก็ราคาไม่แพงนะครับพี่เจมส์ก็ไป surf surf มาหมดแล้วนะนะไป surf surf หมดแล้วครับอาหารทะเลก็อร่อยนะสดใหม่นะครับสดใหม่นะครับอาหารทะเลแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยเนื่องจากอยู่ใกล้ๆแหล่งนะอยู่ใกล้แหล่งนะต้องบอกว่าอยู่ใกล้แหล่งนะครับใกล้แหล่งแบบทำมาหากินใกล้แหล่งประมงอ่าถ้าใครมาเที่ยวนะครับ แวะมาพี่เจมส์ได้นะครับพี่เจมส์เมื่ออยากดูรถพอดีนะครับนะอยากได้คันนู้นคันนี้พอดีอยากได้รุ่นนั้นนะครับอยากได้รถไปเข้าร่องอ้อยนะครับอย่าลืมนะวันนี้พี่เจมส์มีรถทั้งหมดเข้าร่องอ้อยทั้งหมดสามคันนะ บี ยี่สิบเอ็ด สองคันนะครับแล้วก็มี บี ยี่สิบสี่ หนึ่งคันนะครับพร้อมพร้อมพร้อมๆทำงานในร่องเลยนะครับหรือเข้าไปหรือเข้าไปทำงานตัดหญ้าในสวนทุเรียนนะครับในพื้นที่จำกัดในในพื้นที่แคบนะครับก็บอกว่ารถรุ่น B นี่เอาได้มันตอบโจทย์นะครับมันตอบโจทย์การทำงานหลากหลายไม่ว่าจะเป็นไปลากถังน้ำยานะครับเอาไปพ่นยาเอาไปต่อเทเลอร์นะครับเอาไปต่อเครื่องพ่นนะครับหรืออเนกประสงค์เอาไปใช้งานนะครับ ก็ตอบโจทย์นะครับก็ตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์การทำงานแล้วก็มีรถรุ่น L ต้องบอกรุ่น L รุ่น L คือรุ่นกลางนะรุ่น L คือรุ่นกลางนะครับจะมี B มี L มี M นะครับสำหรับรถไถของคูโบต้านะก็จะมีอยู่สาม สามรหัสนะครับสามรหัสนะครับ ก็พี่เจียงจะเป็นรุ่น B นะครับรุ่น B แล้วก็รุ่นรุ่น L นะครับทำงานในพื้นที่แบบว่าในสวนนะครับในนาในสวนในนาก็จะเป็นใช้งานประมาณสักสี่สิบแรงขึ้นนะสามหกสี่ศูนย์นะครับแต่สามหกขายไปแล้วราคาถูกๆนะครับคือไม่แพงที่นี่ไม่แพงต้องบอกว่าไม่แพงนะครับเอาอยู่ได้นะมันมีค่าจงค่าเช่าค่าจ้างพนักงานค่านู่นค่านี่นะครับ เราอยู่ได้นะครับไม่ได้ว่ากำไรอะไรเวอร์วังนะครับมันพออยู่ได้เป็นมันก็พอมีกำไรกำไรนิดหน่อยนะครับใช้บริหารจัดการนะครับขายขาดทุนมันก็ไม่ไหวนะบอกว่าขายขาดทุนก็ไม่ไหวต้องนั่งอยู่เฉยๆดีกว่านะครับนะก็พอมีบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับเวอร์วังนะครับคันหนึ่งก็ไม่ได้ไม่ไม่กี่บาทเพราะว่าไม่กี่บาท ไม่จริงเหรอพี่เจมส์จริงแต่บอกว่าจริงนะคือไม่ได้ขายแพงนะครับที่อื่นนะครับก็ดีจากที่อื่นได้นะครับราคามันห่างกันเยอะ ราคาห่างจากที่อื่นเยอะของพี่เจมส์นะครับ คือมันได้มาคือคันแต่ละคันมันขายตามต้นทุนนะครับมาถูกก็ขายถูกนะครับอืม มาแพง ก็ขายถูกอ้าวคือขายเอาแบบว่ามันพออยู่ได้นะครับไม่ต้องมีกำไรกำไรอะไรมากมายนะครับเอาอยู่ได้เราอยู่ได้นะครับคนซื้อก็ซื้อได้นะครับในราคาสบายกระเป๋าอ่ะสวัสดีทั้งห้าท่านนะครับสวัสดีนะครับอ่าหกนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวพี่เจมส์จะพาไปชมรถหน้าลานกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะ อ่าขออนุญาตสักครู่นะครับ ใส่หมวกก่อนไอเจมส์ใส่หมวกก่อนนะครับนะใส่หมวกก่อนแดดก็จะเริ่มร้อนนะครับเนี่ยจะเริ่มแดดเริ่มร้อนแล้วนะครับขออนุญาตออกจากออฟฟิศนะครับขออนุญาตแบบมันมันมันอยู่ใกล้เติบนะครับมันอยู่ใกล้เติบนะขออนุญาตนั่งรถไปนะครับยอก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 นะครับยอกยอกนะครับ อ่ะเฮ้ยก็มึงนี่ก็ไม่แดดนี่หว่าวันนี้วันนี้ก็ไม่แดดอ่าวันนี้ก็ไม่แดดครับไม่ใส่หมวกดีกว่านะครับก็เอาได้นะเอาได้นะมันไม่ได้มาแดดอะไรมันเวอร์วังนะครับก็เอาได้แหละบรรยากาศแบบชิลๆสบายๆนะครับวันนี้เออฝนตกหรือเปล่าตอนบ่ายก็ไม่รู้เลยนะครับนี่มันก้อนเมฆมันมาแบบแปลกๆนะมาแปลกนะก้อนเมฆแบบมีค้ำๆแบบครึ้มๆดำๆมาด้วยนะครับนะ เดี๋ยวพี่เจมพามาชมรถหน้าลานกันนะครับว่ามีรถคันไหนมั่งนะครับพร้อมส่งพร้อมไปนะครับคือรถพวกนี้คือเป็นรถเช็คพร้อมใช้หมดนะครับต้องบอกว่าเป็นรถเป็นรถเช็คพร้อมใช้เดี๋ยวขออนุญาตกลับหน้ากล้องนะครับ อ่าเป็นรถเช็คพร้อมใช้หมดนะครับทุกๆคันนะครับตรวจสอบระบบให้นะครับนะเท่าที่ควรจะมีเท่าที่ควรจะเป็นสำหรับรถมือสองนะครับเดี๋ยวจะทำออกมาให้ใหม่คลิกเลยมันก็ไม่ใช่ก็ต้องไปมือหนึ่งแล้วนะครับมือสองก็ผ่านการซ่อมบำรุงนะครับเพราะมันรถผ่านการใช้งานนะครับมีหลายๆคันให้เลือกนะครับมีรุ่น L มีรุ่น B แล้วก็มีอ่า มีหางตัดหญ้านะครับหางตัดหญ้าคุณภาพนะส่งออกนะครับราคาคนไทยนะไม่แพงนะที่พี่เจมส์นะนะครับมีบริการจัดส่งนะครับถึงที่นะครับถึงที่หมายจัดส่งถึงที่หมายนะครับแล้วก็เก็บเงินปลายทางด้วยนะครับเฉพาะตัดหญ้านะกิ้งกองกิ้งกองนะครับมันมันไม่มีเอฟเฟกต์นะครับนะแล้วก็มีรถนะครับมีรถหลายๆคันให้เลือกนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นรถ รุ่นเล็กนะครับรุ่น B นะครับใช้งานในร่องอ้อยนะครับใช้งานในสวนใช้งานในไร่นะครับพื้นที่ไม่เยอะนะครับพื้นที่แคบๆนะครับเอาได้นะนะครับเขาเอาได้เขาเอาจบงานได้นะครับแล้วก็มีรถรุ่น L นะครับรุ่น L มีหลายกันขนาดกลางมันเหมาะแบบไหนพี่เจมส์นะครับรุ่น L นะก็จะเหมาะสำหรับรถนะครับ ที่เข้าสวนสวนผลไม้นะครับสวนทุเรียนสวนยางสวนปาล์มแล้วก็เป็นรถที่ทำงานถ้ามันตอบโจทย์จริงๆก็ทำงานนาทำงานนานะแล้วก็ ใช้งานในสวนยางพวกนี้ตอบโจทย์นะครับสวนยางตอบโจทย์นะพละกำลังเหลือๆนะครับล่างชุดนะครับเหลือๆพละกำลังก็เดี๋ยวมาเจาะรายละเอียดกันนะครับแต่ละคันแต่ละคันนะครับชั่วโมงเท่าไหร่พี่เจมส์ขายเท่าไหร่มั่งนะครับมาฟังกันนะครับนะใน stream สดมันสามารถพูดได้นะเนี่ยที่นี่พูดได้ทุกอย่างนะครับนะช่องทางพูดไม่ค่อยได้นะครับ เบอร์โทรพี่เจมส์นะครับศูนย์ แปด สามนะครับห้า สาม แปด แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งนะ จำหน่ายหางตัดหญ้านะอย่างเป็นทางการนะพี่เจมส์เป็นตัวไหนอย่างอย่างเป็นทางการนะครับหางตัดหญ้านะครับเดี๋ยวเกริ่นก่อนเดี๋ยวขออนุญาตเกริ่นนะครับถ้าแบบว่าอยู่ใกล้ๆนะครับอยากมาดูรถตัวจริงนะครับมามองมาเห็นของจริงมาลูบมาคลำมาจับมาทดลองขับได้นะครับทุกๆส่วนนะครับ ลูบได้คลำได้แต่อย่าเอาไม้แหย่รูนะครับนะ ยอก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 นะครับนะครับพี่เจมส์นะครับก็ตั้งอยู่อำเภอแกลงนะครับอำเภอแกลงเรียกว่าใจกลางสามย่านอำเภอแกลงเลยตรงข้ามโรงพยาบาลแกลงนะครับตรงข้ามโรงพยาบาลแกลงนะครับถ้าอยากมาดูรถตัวจริงนะครับมาได้นะครับชลบุรีนะครับอ่าโคราชนะกรุงเทพมาได้นะครับแล้วก็ อ่า มาทางอ่าระยองบ้านฉางนะครับระยองบ้านฉางนะครับมาด้านนี้นะหรือตัวเมืองระยองนะครับมาด้านนี้นะมาด้านนี้มาเส้นตรงวิ่งตรงมาสามย่านเลยนะครับผ่านกลางสามย่านมานิดนึงแล้วก็มาแยกโพทองหรือแยกแมคโดนัลล์นะครับพี่เจมส์ก็อยู่ประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับจุดสังเกตง่ายๆนะครับสังเกตง่ายๆจะอยู่เยื้องลงจะอยู่เยื้องโรงพยาบาลแกลงนะครับร้านเพื่อนบ้านก็เป็นร้านผ้าใบแล้วก็มีอ่าคุณหมอสุโขรักษาสัตว์นะครับนะนะครับพี่เจมส์เบอร์โทรพี่เจมส์นะครับศูนย์แปดสามนะครับห้าสามแปด แปดศูนย์เจ็ดหนึ่งมาไม่ถูกโทรมาหาหรือนะครับอ่า พิมพ์ที่ Google ได้พิมพ์คำว่าร้านพูนเสมอแทรกเตอร์นะครับสาขาสามอำเภอแกลงนะครับก็จะเด้งหน้าพี่เจมส์ด้งเอ่อเด้งด้งอ่า ด้งและอ่าอ่าเด้ง location นะครับเห็นหน้าพี่เจมส์เห็น location นะครับนะร้านจริงส่งจริงไม่จกตาแน่นอนนะครับเบอร์โทรพี่เจมส์มีเบอร์เดียวนะศูนย์แปดสามนะครับห้าสามแปด แปดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะศูนย์แปดสาม ห้าสามแปด แปดศูนย์เจ็ดหนึ่งเพิ่มโปรแกรมไลน์ได้เพิ่มเพื่อนได้นะครับอยากดูรถตรงไหนเป็นพิเศษนะครับนะจะเริ่มแดดหรือเปล่าเนี่ยนะครับสวัสดีทั้งหนึ่งท่านนะครับโอ้วันนี้มาน้อยกันนะวันนี้นะ นะครับ ยังไม่เลือกงานยังไม่ยังไม่พักพี่เจมส์ยังไม่พักอ่าเอาต่อเอาต่อเรามาต่อครับเรามีนักการทุอ่าสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมาเริ่มจากคันแรกนะคันแรกนะคูโบต้านะครับ บี สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ เอส นะครับคันนี้ตัวท็อปนะอ่าต้องบอกคันนี้ตัวท็อปนะครับอ่าตัวท็อปนะครับจะเป็นตัว S นะครับมีตัวท็อปตัวรองให้นะครับนะอ่าขายตามต้นทุนนะครับ คันนี้นะครับคันนี้คันนี้อุปกรณ์เป็นมีดเอออุปกรณ์เป็นอ่าชุดใบเออเขาเรียกว่าโครงกันโครงกันใบหรือโครงกันอ้อยนะครับว่ากันอุปสรรคนะครับคันนี้พร้อมเลยนะถ้าใครมีสวนอ้อยนะครับฝากไว้นะครับคันนี้ไม่แพงนะครับมาเถอะ พี่เจมส์ขายสดนะไม่ได้ขายผ่อนนะครับราคาแค่นี้เองนะครับคันนี้นะครับขายเพียงนะครับหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทอ่าหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับคันนี้รถพร้อมๆเลยต้องบอกว่าสี่ร้อยชั่วโมงปีหกสี่อ่าสี่ร้อยชั่วโมงปีหกสี่นะครับสวยๆนะครับเดิมๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เจมส์เช็คให้นะครับคืนนี้รถคันนี้ยังไม่เช็คอะไรนะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูแลให้นะครับให้มันพร้อมใช้งานนะครับสวัสดีทั้งสองท่านนะครับคันนี้แบบสวยๆเนี่ยรอยมงรอยมาร์กนะครับก็ยังอยู่ครบทุกจุดนะ รอยมาร์กอยู่ครบทุกจุดนะอะไหล่พวกนี้เป็นอะไหล่เดิมหมดนะครับนะทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวพี่เจมส์ขอดูให้นะครับตรงไหนมันมีรั่วซึมเดี๋ยวเก็บให้ทำให้นะครับคือเช็คพร้อมใช้นะครับแล้วก็คันนี้พี่เจมส์นะครับมีมีอ่ามี service ให้คือมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องสารเหลวให้ชุดกรองนะครับนะลูกค้าก็ไปนับหนึ่งใหม่ได้เลยนะครับคันนี้สี่ร้อยนะครับอีกทีก็แปดร้อยนะครับสี่ร้อยพี่เจมส์จัดการให้นะครับในราคานี้นะหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับโครงกันอ้อยนะคันนี้นะครับใครมองหารถเข้าอ่าเข้าไร่เข้าสวนนะครับหรือนะครับหรืออยากได้อุปกรณ์เพิ่มเติมก็แจ้งพี่เจมส์มาได้นะครับตัดหญ้าก็ขายให้ในในราคาทุนต้องบอกว่าราคาทุนนะเดี๋ยวจัดให้ราคาทุนอ่าคืออยากขายรถแหละอยากมีให้ใช้นะครับ ก็ขออนุญาตมามาพามาชมอีกหนึ่งคันนะครับอีกหนึ่งคันอ่าคูโบต้า บี สองหนึ่งสี่ศูนย์นะครับคันนี้เป็นตัวรองนะครับแต่ว่าอุปกรณ์ครบนะคันนี้ตัวรองอุปกรณ์ครบนะครับใบใบมีดดาดิน่าแล้วก็เป็นตัดหญ้าใหม่นะต้องบอกว่าใหม่นะของใหม่นะข้างหลังนะครับข้างหลังเป็นของใหม่เป็นตัวนู้นเลยนะครับตัดหญ้าแปดสิบเซนนะครับตรงสเปครถพอดีนะครับคันนี้สามร้อยชั่วโมงนะครับคันนี้จอดนะต้องบอกว่าคันนี้จอดนะครับจอดในลานประมูลมานะครับรถพี่เจเป็นรถประมูลนะอ่าจอดในลานประมูลมานะครับ อ่ะราคาเท่าไหร่พี่เจมส์นะครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทอุปกรณ์พ่วงหลังเป็นของใหม่นะนะครับแล้วก็ชุดใบมีดแดนดินน่า สวยๆ นะครับเดี๋ยวพาไปชมอุปกรณ์พ่วงหลังอ่าถ้ามันเห็นนะครับถ้ามันเก็บไม่เห็นพี่จินจะพามาชมว่าของมันจะไปตัวไหนอ่าของมันจะไปตัวนี้นะครับไปตัดหญ้าแปดสิบเซนอ่าไปตัดหญ้าแปดสิบเซนนะนะไปตัวนี้เลยนะครับตรงรถตรงสเปคตรงรุ่นนะครับหัวเกียร์ใหญ่ๆสี่สิบห้าแรงนะครับพวกนี้เหล็กหนานะครับผลิตนะครับพวกนี้รอยเชื่อมพวกนี้นะครับอ่าใช้ได้นะครับโอเคเลยนะครับ ถึกแข็งแรงทนทานนะครับเขามีสโลแกนเขาอยู่นะนะครับคุ้มสู้งานแข็งแรงต้องสยามสโตล่านะครับให้ตัวนี้ไปเลยนะครับคุ้มๆนะครับคุ้มๆนะครับมีแผ่นป้ายแผ่นเพจชัดเจนนะครับการใช้งานต่างๆนะครับมีแผ่นป้ายชัดเจนนะมีแผ่นป้ายชัดเจนนะอ่าเหล็กหนาๆนะครับนะ ปรับระดับได้นะครับปรับระดับได้สองระดับนะอันนี้ตั้งให้แล้วนะสวนยางสวนปาล์มตั้งให้แล้วนะครับหญ้าทั่วไป อันนี้เป็นหญ้าสนามฟุตบอลนะครับหญ้าสนามกอล์ฟนะต้องใช้ตัวนี้นะอ่า สวยๆนะครับสวยๆอ่าสวยๆนะคันนี้นะไปตัวนี้นะหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะเดี๋ยวพามาชม คันถัดไปรุ่น L นะครับเป็นรุ่น L นะครับจะเหมาะนะครับเหมาะสวนทุเรียนนะครับสวนทุเรียนสวนยางสวนปาล์มนะหรือสวนผสมต้องบอกว่าแบบนี้นะครับคือพละกำลังเขาอยู่แรงม้าพละกำลังแรงม้าสูงสุดสามสิบสองแรงม้านะครับนะแรงฉุดนะครับแรงต้านนะครับนะแรงดึงนะครับมีม้าสามสิบสองแต่สามสิบสองตัวดึงคันนี้ไว้อยู่นะครับ แรงฉิวนะครับนะคันนี้สวยๆนะคันนี้อ่าอุปกรณ์ครบๆหน้าหลังนะครับยางดีสี่เส้นบอกเลยนะยางดีสี่เส้นนะอ่ายางดีสี่เส้นยางหน้ายางหลังโอเคเลยนะครับสีเดิมโรงงานหมดนะครับตั้งแต่หัวจดเท้านะตั้งหัวจดเท้ามาสีเดิมโรงงานหมดนะครับนะปากลึกไปด้านอะไรเดิมหมดนะครับพวกเนี้ยยังสมบูรณ์นะครับนะยังสมบูรณ์อ่าตัวท็อปนะตัวท็อปเดิมแบบนี้ตัวรองมีไหมพี่เจมส์ตัวรองไม่มีแล้วนะครับมีตัวท็อปนะตัวท็อปนะสังเกตตัวท็อปก็จะเป็นแบบโลโก้นูนๆนะครับเนี่ยโลโก้นูนๆนะครับ รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบนะเดิมๆนะครับเดิมๆอ่าเดิมๆแปดร้อยชั่วโมง อ่าคันนี้แปดร้อยนะถ้าจำไม่ผิดอ่าแปดร้อยชั่วโมงเดิมๆนะครับพวกนี้ก็สวยๆอยู่เบาะเบอร์ก็เดิมนะครับเบาะก็เดิมนะครับสวยๆ นะครับ เบาะเดิมสวยๆอ่าเบาะเดิมสวยๆนะครับนะพวกนี้นะครับ แสนสองหมื่นเก้าพันบาท ปีหกห้านะให้ไวนะคันนี้ขายถูกนะครับปีใหม่ขายถูกก็เทียบกับตลาดอื่นได้เลยนะครับถ้าเทียบตลาดอื่นได้เลยตลาดอื่นก็จะอยู่ประมาณสักอ่าสามหกสามเจ็ดนะของพี่เจนขายสามสองนะสามสองเก้าแหละที่ไปสามสามแหละนะครับทุนประหยัดกว่ารถใหม่แน่นอนนะครับคันนี้แปดร้อยชั่วโมงอุปกรณ์ไม่มีดดันดินหน้านะครับแล้วก็เป็นผานนะครับแล้วก็เป็นผานห้าให้นะครับนะเป็นผานห้านะครับนะ ใครอยากได้ตัดหญ้าก็มาคุยกันนะอ่าตัดหญ้าก็มาคุยกันนะครับตัดหญ้า ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตัดหญ้าได้ก็เดี๋ยว เดี๋ยวมา ดีดราคากันนะครับเท่าไหร่นะครับหน้าของของเก่าแลกของใหม่เดี๋ยวมาคุยกันนะครับขออนุญาตพามาชมอีกหนึ่งคันนะอ่าอีกหนึ่งคันนะครับอีกหนึ่งคันคูโบต้า แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี นะครับตัวท็อปเช่นกันนะครับตัวท็อปเช่นกันนะคันนี้เป็นตัวท็อปนะอ่าคันนี้เป็นตัวท็อปนะคันนี้เป็นตัวท็อปนะสวยๆนะครับ นะตัวท็อปหกตัวท็อปหกร้อยชั่วโมงนะไม่ขี้ล้ำขี้เหร่แหละขายเท่ากันเลยนะครับไม่ได้ขายแพงนะครับสามแสนสองหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเองนะครับอุปกรณ์ครบหน้าหลังนะครบหน้าหลังนะครับแล้วก็พามาชมอีกหนึ่งคันนะอีกหนึ่งคันคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับพี่เจมีสองคันนะต้องบอกว่าพี่เจมีสองคันนะมีสองคันให้เลือกนะครับมีสองคันให้เลือกนะ มีสองคันให้เลือกนะครับคันนี้นะครับสี่สิบนะครับหนึ่งแปด ดี ที นะ อ่าชั่วโมงการทำงานอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นะครับแต่คุณลูกค้าจะได้นะครับยางใหม่สี่เส้นต้องบอกเลยนะว่ายางใหม่สี่เส้นนะครับยางใหม่สี่เส้นแบบใช้งานยาวๆ หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมงนะครับใช้งานยาวๆ หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมงอุปกรณ์ครบๆนะท่อปรุงท่อแป๊บนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะครับพวกนี้ก็มีให้กาดหน้ามีให้สี่สิบแรงนะครับปากใบมีดเปลี่ยนให้แล้วนะนะครับปากใบมีดเปลี่ยนให้นะครับปากใบมีดเปลี่ยนให้ครบๆนะ อ่าของใหม่เลยปากใบมีดนะครับนะของใหม่ใช้งานยาวๆนะครับใช้งานยาวๆคันนี้นะคันนี้ราคาเท่าไหร่พี่เจมส์นะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทใบด้านกับผานพวนห้านะครับรถปีหกสามนะครับสภาพแล้วก็เก็บงานให้นะเพื่อความสวยงามไม่มีอะไรดอกมันเครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับคันนี้นะครับเปลี่ยนของใหม่ให้แบบใช้งานยาวๆถึกๆทนๆนะครับมาดูชุดหลังก็เป็นชุดหลังแห้งๆนะครับสวยๆงามๆนะครับชุดหลังยังไม่ผ่านการแกะอะไรเลยนะครับนะนะ คันนี้นะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะมาอีกหนึ่งคันนะอีกหนึ่งคันคูโบต้า แอล สี่สิบ นะครับสี่สิบแรงเหมือนกันนะครับสี่สิบแรงบ้าพลังคันนี้ก็มีกาดหน้าให้นะครับคันนี้สวยๆคันนี้เช็คร้อยให้นะครับตัวเช็ครั่วซึมให้ดูนั่นดูนี่ให้นะครับนะอันไหนมันไม่เรียบร้อยจัดการให้หมดแล้วนะครับไป ใช้งานได้เลยนะครับราคานะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทใบดันกับผานพวนห้าให้นะใบดันกับผานพวนห้าให้นะแล้วก็ใครที่กำลังมองหารถสามสิบสองแรงพี่เจมส์นะครับเอาสามสิบสองแรงนะครับนะ อยากได้ไปใช้งานในสวนนะครับไม่ได้คิดอะไรมากอยากไปเอาไปทำงานเองไม่ได้รับจ้างใครคันนี้เขาบอกว่าถูกตอบโจทย์นะครับตัวท็อปนะตัวท็อปนะจะขายถูกกว่าสองคันที่แล้วนะครับคันนี้จะขายถูกกว่านะครับช่วงการทำงานอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับปีหกสามนะครับขายถูกๆนะอุปกรณ์ครบๆหน้าหลังนะคลัตช์เดิมเกียร์เดิมพวกนี้มันเดิมหมดนะเดี๋ยวพี่เจมส์เช็คให้ด้วยซึมอะไรต่างๆเดี๋ยวดูให้นะครับคันนี้นะ ราคาเท่าไหร่พี่เจมส์นะครับ ราคานะครับสามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท ขายถูกนะ ขายถูกกว่าสองคัน ที่แล้วนะ ขายถูกนะอุปกรณ์ครบเช่นเดิมนะครับ ใบมีดดานินหน้า แล้วก็มีข้างหลังเป็นผานห้าให้นะครับ หรือใครอยากได้นะครับ ใครอยากได้หางตัดหญ้าก็มาคุยกันนะครับ ฝากร้านพี่เจมส์ไปด้วยนะนะครับ ฝากร้านพี่เจมส์ไปด้วยนะครับ ร้านตั้งอยู่อำเภอแกลงย้ำอีกครั้งนะครับ ตั้งอยู่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ เส้นทางไปมุ่งหน้าไปทางจันทบุรีนะใครมาใครมาไม่ใครมาไม่ถูกโทรหาพี่เจมส์นะครับศูนย์ แปด สามนะครับห้า สาม แปด แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งเบอร์โทรพี่เจมส์นะ เพิ่มไลน์ได้นะ อยากดูรายละเอียดรถคันไหนอยากดูตรงไหนนะครับ แจ้งมาได้นะครับ ฝากด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ ลงแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ